บทพากย์เอราวัณ เป็นหนังสือพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นคำพากย์สั้น ใช้สำหรับการเล่นโขน
บทพากย์เอราวัณแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกาพย์ฉบังสิบหก มีทั้งหมด ห้าสิบสาม บท โดยกาพย์ฉบังหนึ่งบทจะมี สิบหก คำ บทหนึ่งมีสามวรรค วรรคแรกมีหกคำ วรรคที่สองมีสี่คำ และวรรคที่สามมีหกคำ มีบังคับสัมผัสคือ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สอง และคำสุดท้ายของวรรคที่สามสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามของบทต่อไป ตัวละครที่เกี่ยวข้องในบทพากย์เอราวัณ มีดังนี้ หนึ่ง พระราม พระรามคือพระนารายณ์อวตารลงมาเพื่อปราบทศกัณฐ์ ถือกำเนิดเป็นโอรสของท้าวทศรถกับนางเกาสุริยา พระรามมีกายสีเขียว สามารถปรากฏร่างเป็นพระนารายณ์มีสีกรได้ อาวุธประจำพระองค์คือศรที่ได้ประทานจากพระอิศวร
สอง พระลักษณ์ พระลักษณ์คือพญาอนันตนาคราชที่ประทับของพระนารายณ์มาเกิด มีกายสีทอง เป็นพระโอรสของท้าวทศรถกับนางสมุทรเทวี พระลักษณ์มีความจงรักภักดีต่อพระรามมาก
สาม พระอินทร์ พระอินทร์คือเทวดาผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กายสีเขียว มีพระเนตรถึงพันดวง ใช้วัชระเป็นอาวุธ มีช้างเอราวัณเป็นพาหนะ พระอินทร์มีหน้าที่ดูแลทุกข์สุขของมนุษย์โลก
สี่ อินทรชิต อินทรชิตเป็นยักษ์มีกายสีเขียว เป็นโอรสของทศกัณฐ์กับนางมณโฑ เดิมชื่อดณภักดิ์ เมื่อสามารถรบชนะพระอินทร์ได้ทศกัณฐ์พอใจมากจึงเปลี่ยนชื่อให้ว่าอินทรชิต
ห้า สุครีพ สุครีพเป็นลิงมีกายสีแดง เป็นลูกของพระอาทิตย์กับนางกาลอัจนา มีศักดิ์เป็นน้าของหนุมาน เมื่อฤาษีโคดมรู้ความจริงว่าสุครีพไม่ใช่ลูกของตน จึงสาปให้กลายเป็นลิงแล้วไล่เข้าป่าไป ต่อมาสุครีพได้กลายเป็นทหารเอกของพระราม
บทพากย์เอราวัณ มีเนื้อเรื่องที่พรรณนาถึงภาพของช้างเอราวัณ ซึ่งเป็นช้างที่ถูกเนรมิตขึ้นมา จากนั้นก็พรรณนาถึงกองทัพของอินทรชิต ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความยิ่งใหญ่ อีกทั้งยังพรรณนาถึงกองทัพของพระรามอีกด้วย จากนั้นก็ได้กล่าวถึงพระลักษณ์ที่ทอดพระเนตรเห็นทัพของพระอินทร์แปลง จึงตรัสถามสุครีพด้วยความสงสัย สุครีพทูลเตือนให้ระวังพระองค์ ฝ่ายอินทรชิตนั้นก็เริ่มให้บ่าว ให้บริวารจับระบำถวายพระลักษณ์จนเคลิบเคลิ้มหลงไหล สุดท้ายอินทรชิตจึงแผลงศรพรหมาสตร์เพื่อสังหารพระลักษณ์ อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา สามสิบสามเสียนโสภา เสียนหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรรัตรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมานดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบพกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเผานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำรำไรสายหา ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกตกุญชร ดังเวชัยยันอมรินทร์
เครื่องประดับเก้าแก้วโกมินทร์ สองหางกระวิน สร้อยสายชนักถักทอง ตาข่ายเพชรรัตน์ร้อยกอง ผ้าทิพย์ปกตะพอง ห้อยผู้ทุกหูคชสาร โรทันสารถีขุนมาร เป็นเทพบุตรควาน ขับท้ายที่นั่งช้างทรง บรรดาโยธาจตุรงค์ เปลี่ยนแปลงกายคง เป็นเทพไทยเทวัญ ทัพหน้าอารักขไพศาล ทัพรังสุบรรณ กินนรนาคนาคา ปีกซ้ายฤาสิทธิวิทยา คนธรรพ์ปีกขวา ตั้งตามตำรับทัพชัย ล้วนถืออาวุธเกรียงไกร โตมรศรชัย พระครรคท้าทวนตน รอยฟ้ามาในเวหน รีบเร่งรีพล มาถึงสมรภูมิชัย
เมื่อนั้นจึงพระจักรี พอพระสุริศรี อรุณเรืองเมฆา ลมหวนอวลกลิ่นมาลา เฟื่องฟุ้งวนา นิวาสแถวแนวดง ผึ้งผู้หมู่คณาเฮมฮง ร่อนราท้าลง แทรกไสในสร้อยสุมาลี ดูว่าวเร้าเร่งพระสุริศรี ไก่ขันปีกตี กู่ก้องในท้องดงดา ปักษาตื่นตาคันคาน หาคู่เคียงประสาน สำเนียงเสนาะในไพร เดือนดาวดับเศร้าแสงใส สร่างแสงอโณทัย ก็ผ่านพยับรองเรือง จับฟ้าอากาศแลเรื่อง ทิพบดินทร์เธอบรรเทือง บรรทมฟื้นจากไสยา
เสด็จทรงรุดแก้วโกสี ไพโรจน์รุจีจะแข่งซึ่งแสงสุริไสย เทียมสินธพระอาชาไนย เรืองรองถวายชัย ชันหูระเหิดอริหันต์ มาตลีสารถีเทวัญ โกรกุมภกรรณ ขับรถมากลางจตุรงค์ เพลาลอยพลอยประดับดุมวง กึกก้องกำกง กระทบกระทั่งธรณี มยุรฉัตรชุมสายพายศรี พัดโบกพัชนี กระบี่ระบายบัวกลม อึงอินทเภรีตีระงม แต่สังเสียงประสม ประสานเสนาะในไพร เสียงพลโห่ร้องเอาชัย เลื่อนลั่นสนั่นใน พิภพเพียงทำลาย
สัตภัณฑ์บรรพตทั้งหลาย อ่อนเอียงเพียงปลาย ประนอมประนมชมชัย พสุธาอากาศหวาดไหว เนื้อนกตกใจ สุขสอนประหวั่นขวัญนี้ ลูกครุฑพัดตกฉิมพลี หัสดินอินทรี ขาบช้างก่อวางไอยรา วานรสำแดงเดชา หักถอนพฤกษา ถือต่างอาวุธยุทธยง ไม้ไหลยูงยางกลางดง แหลกลู่ล้มลง ละเอียดด้วยฤทธิ์โยธี อากาศบดบังสุริศรี เทวัญจันทรี ทุกชั้นอำนวยอวยชัย บ้างเปิดแกลแก้วแววไว โปรยทิพย์มาลัย สองสาธุการบูชา ชักรถรี่เรื่อยเฉื่อยมา พุ่มบุษปมาลา กงรถไม่จดธรณิน เร่งพลโยธาพนรินทร์ เร่งรัดหัสดิน วานรให้เร่งรีบมา
เมื่อนั้นพระศรีอนุชา เอื้อนอรรถวจนา ตรัสถามสุครีพขุนพล เหตุไฉนสหัสนัยเสด็จดล สมรภูมิไพรสณฑ์ เธอมาด้วยกลอันใด สุครีพทูลทัดเฉลยไข ทุกทีสหัสนัย เสด็จด้วยหมู่เทวา อวยชัยถวายทิพมาลา บัดนี้เธอมา เห็นวิปริตดูฉงน ทรงเครื่องศัสตราแย่งยล หรือจะกลับเป็นกล ไปเข้าด้วยราบอาธรรพ์ พระผู้เรืองฤทธิ์แข็งขัน คอยดูสำคัญ อย่าไว้พระทัยไพรี เมื่อนั้นอินทรชิตยักษี ตรัสสั่งเสนี ให้จับระบำรำถวาย ให้องค์อนุชานารายณ์ เคลิบเคลิ้มวรกาย จะแผลงซึ่งศัสตราศรพล
อินทรชิตสถิตเหนือเอราวัณทอดทัศนา เห็นองค์พระลักษณ์ฤทธิรงค์ เคลิบเคลิ้มหฤทัยไหลลง จึงจับสอนทรง พรหมาสตร์อันเรืองเดชา ทูลเนื้อเสียนกล่าวยักษา หมายองค์พระอนุชา ก็แพลงสำแดงฤทธิรน อากาศก้องโกลาหล โลกลั่นอึงอน อำนาจสถานธรณี ซ้อนเต็มไปทั่วราศี ต้ององค์อินทรี พระลักษณ์ก็กลิ้งกลางพล